ตัดต่อวีดิโอด้วยมือถือได้ง่ายๆ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาตัดต่อวีดิโอด้วยมือถือทำได้ง่ายๆ ไปทำพร้อมกันเลยค่ะ
ก่อนอื่นให้ทุกคนไปดาวน์โหลดแอปที่ชื่อว่า Kinemaster มาไว้บนมือถือก่อนนะคะ หน้าตาของแอปก็เป็นแบบนี้
จากนั้นเข้าไปที่แอป Kinemaster ที่อยู่บนมือถือของเรา ไปที่คำว่าสร้างใหม่หรือเครื่องหมายบวกตรงนี้นะคะ เลือกขนาดของวิดีโอที่เราจะสร้าง เราจะเลือกขนาดที่ 16:9 นะคะ เพราะว่าจะเป็นขนาดที่สามารถอัปโหลดลง YouTube ได้ Facebook ได้ แล้วก็เป็นขนาดเป็นแนวนอนนะคะ เป็นขนาดมาตรฐานที่ใช้ทั่วไป อันนี้จิ้มไปแล้ว 16:9 แล้วก็กดคำว่าต่อไป จากนั้นก็จะเข้ามาสู่หน้าจอที่พร้อมจะตัดต่อ จากนั้นเราไปเลือกวิดีโอที่อยู่ในโทรศัพท์ที่เราบันทึกไว้ โดยกดไปที่คำว่า Media แล้วก็ไปเลือกวิดีโอ ที่อยู่ในโทรศัพท์เรา เดี๋ยวเราจะเลือกวิดีโอ เลือกมา1วิดีโอ เลือกวิดีโอนี้ จากนั้นกดเครื่องหมายถูกนะคะ กดติ๊กถูก แล้วก็กดเล่น กดลอง play ดู กดที่เครื่องหมายสามเหลี่ยมตรงนี้
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแจ่มจันชาแนล
กดหยุดตรงนี้ หากเราต้องการวิดีโอแค่จุดนี้เราก็สามารถเลือกตัดส่วนที่เราไม่ต้องการออกไปได้ โดยการจิ้มไปตรงวิดีโอนั้นๆ เราจิ้มไปตรงวิดีโอนี้ จิ้มให้วิดีโอนั้นมีขอบสีเหลืองขึ้นมา จากนั้นไปที่กรรไกรและเลือกตัดส่วนที่เราไม่ต้องการออกไป เช่นตัดไปทางซ้ายหรือว่าตัดไปทางขวา ก็จะมีคำสั่งให้เราเลือกตัดตามที่เราต้องการ อันนี้เราจะตัดแยกที่หัวอ่าน ก็คือตัดให้มันเป็น2ฝั่ง เราจะใช้ฝั่งนี้ เราจะไม่ใช้ฝั่งนี้ เราเลือกแยกที่หัวอ่าน ก็จะได้วิดีโอออกเป็น2ส่วน เราสามารถขยับดูฝั่งซ้าย แล้วก็ฝั่งขวาได้ โดยการจิ้มไปที่หน้าจอแล้วก็ ลาก ไปทางขวาหรือซ้ายตามต้องการ จะลองกด play อีกรอบก็ได้นะคะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแจ่มจัน ชาแนล เดี๋ยวนี้
โอเค ส่วนวิดีโอที่เราไม่ต้องการ เราก็สามารถลบทิ้งได้เลย โดยจิ้มไปที่วิดีโอนั้นให้เป็นขอบสีเหลือง แล้ว มาจิ้มที่ถังขยะ วิดีโอที่เราไม่ต้องการก็จะถูกลบออกไป ส่วนการเพิ่ม ข้อความ หากต้องการเพิ่มข้อความเข้าไปในวิดีโอ ให้เรามากดที่ คำว่า Layer กดที่ คำว่า ตัวอักษรหรือว่ารูปตัว T จิ้มเข้าไป1ที แล้วก็พิมพ์ข้อความที่เราต้องการ ลงไป อันนี้เราจะพิมพ์คำว่าแจ่มจันชาแนล แจ่มจัน อุ้ย แจ่ม ไม่ค่อยถนัด แจ่ม จัน วรรคชาแนล โอ้ย ชา แนล แบบนี้ หลังจากนั้นก็กดติ๊กถูกเมื่อเราพิมพ์เรียบร้อย เราสามารถขยับข้อความได้นะคะ โดยการ จิ้มไปที่ข้อความแล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงไปเลื่อนไปตำแหน่งที่เราต้องการ อันนี้เราต้องการให้อยู่ข้างล่าง เราก็จะเอามาไว้ที่ข้างล่าง ส่วนอันนี้แล้วก็ ถ้าเราต้องการขยับเราก็มาจิ้มที่ กล่องของ ข้อความนั้นแล้วก็ลากเข้าไป เราอยากให้เขาอยู่ประมาณนี้แล้วก็ลากเข้ามาตรงนี้แล้วก็วาง เดี๋ยวเราลองกดเล่นดู play ดู
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแจ่มจัน ชาแนล
การเปลี่ยนสีตัวอักษรให้เราจิ้มไปที่ ข้อความที่เราพิมพ์ จากนั้นมาที่ตัวอักษร โอ้ยไม่ใช่ขอโทษ มาที่สี จากนั้นเลือกสีที่เราต้องการ เราเลือกสีแดง จากนั้นกดเครื่องหมายถูก ข้อความของเราก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดง แล้วก็กด คลิกไปที่เครื่องหมายถูก จากนั้นกดดู ตั้งแต่แรก
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแจ่มจัน ชาแนล
หากเราต้องการเพิ่มวิดีโอเข้าไปใน วิดีโอที่เรากำลังตัดต่ออยู่ ก็ให้เรามาที่คำว่า Media ทั้งหมดแล้วก็เลือกวิดีโอที่เราต้องการ เพิ่มเข้าไป ในวิดีโอนั้นลงไปแล้วก็กดเครื่องหมายถูก วิดีโอนั้นก็จะมาอยู่ใน วิดีโอที่เราต้องการให้ เขามาอยู่ วิดีโอนั้นก็จะเข้ามาอยู่ในวิดีโอที่เรากำลังตัดต่ออยู่ จากนั้นก็กด ดูได้
แจ่มจัน ชาแนล แฮปปี้
ถ้าเรา การเปลี่ยนฉาก หากเราต้องการให้เขาเปลี่ยนฉากแบบ เป็นฉากแบบสวยงาม แล้วก็มาจิ้มที่เครื่องหมายบวกดูไหมนะคะ จิ้มที่เครื่องหมายบวกตรงนี้ จากนั้น เราสามารถ เลือกการเปลี่ยน เฟรม ของวิดีโอได้ หลายแบบ อันนี้คือเราไปโหลดจากคลังร้านค้ามาไว้แล้วนะคะ มันก็เลยมีเยอะ ถ้าใครโหลด แอปมาใหม่ๆ อาจจะยังไม่มีเยอะเท่านี้ ทุกคนก็สามารถไปโหลดโดยการไปที่ ร้านค้าก็คือตรงนี้นะคะ เข้าไปดาวน์โหลด รูปแบบต่างๆเหล่านี้ได้ที่ร้านค้าก็คือรูปตรงนี้ อันนี้เดี๋ยวเราจะลอง เลือก รูปแบบการเปลี่ยน แบบ งั้นเราเลือกแบบนำเสนอ เลือกแบบ เลือกแบบ การเดินทางก็ได้ การเดินทาง จิ้มลงไป นี่ เขาก็จะมีลูกเล่นเพิ่มมา เดี๋ยวลองกดดู อ๋อ เลือกแล้วเราให้มาติ๊กถูกตรงนี้นะคะ ติ๊กถูก จากนั้นเราลองกดดู ว่าวิดีโอเราจะมีการเปลี่ยนฉาก แบบไหน นี่
Happy.
โอเค อันนี้ก็เป็นการตัดต่อวิดีโอง่ายๆนะคะ การใช้ แอฟkinemaster ในการตัดต่อ เป็นการตัดต่อ วีดิโอด้วยมือถือง่ายๆ หากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องแจ่มจัน ชาแนลด้วยนะคะ